สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงผลของราหูที่จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สามสิบ มีนาคม เป็นการทำนายในภาพรวม โดยให้น้ำหนักไปที่ราหูเป็นหลัก ส่วนรายละเอียดของดาวดวงอื่นๆ เอาไว้เราค่อยไปว่ากันในคลิปดูดวงรายเดือนนะคะ ราศีกรกฎก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากราหูที่ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในรอบนี้ค่อนข้างมากนะคะ คนราศีกรกฎเนี่ยรอบนี้ราหูจรเข้าภพกัมมะ ราหูเป็นดาวแห่งความเปลี่ยนแปลง เมื่อจรเข้าภพกัมมะก็ย่อมจะต้องนำพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่หน้าที่การงานของคุณด้วย และต้องขอบอกว่ารอบนี้คนราศีกรกฎถือว่าโชคดีนะคะ รอบนี้ความเปลี่ยนแปลงที่ราหูนำพามา เป็นความเปลี่ยนแปลงที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณได้ แต่ก็ต้องขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ด้วย เพราะความเปลี่ยนแปลงนี้จะต้องมีความยาก มีความท้าทายเข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วย จะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าของคุณก็ได้เหมือนกัน เรื่องที่คนราศีกรกฎจะต้องให้ความใส่ใจตลอดหนึ่งปีครึ่งต่อจากนี้ แน่นอนว่าหลักๆแล้วก็คือเรื่องของงานเงินและคน ราหูเป็นเจ้าแห่งความวุ่นวาย ปกติก็มีความแรงในตัวเองอยู่แล้ว แถมรอบนี้ยังไม่ได้มาเดี่ยว ยังพ่วงเอาดาวมฤตยูที่จับจองพื้นที่อยู่ในราศีเมษอยู่ก่อนแล้วมาด้วย มาช่วยเพิ่มความแรงมากขึ้น ก็ส่งผลให้คนราศีกรกฎจะตัดสินใจจากผลประโยชน์ของตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ต้องมีผลลัพธ์ที่ดี มีผลประโยชน์ที่ดีตามมา แต่ราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะของคนราศีกรกฎ เมื่อจรมาอยู่ในภพกัมมะ ก็ย่อมจะต้องมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับงานของคุณอย่างแน่นอน บางคนก็อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนงานย้ายงาน ย้ายที่ทำงานใหม่ มีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่โครงการใหม่ บางคนเบาหน่อยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างงานหรือระบบงาน วางระบบการทำงานกันใหม่ ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ว่าจะมาจากความจำเป็น แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความต้องการของคุณเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณรู้สึกว่างานเก่าถึงจุดอิ่มตัว ไม่ตอบโจทย์อีกแล้ว หรืออาจจะเป็นการที่มีงานใหม่ หรือโอกาสใหม่ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าผ่านเข้ามา ช่วงเมษาถึงพฤษภาก็ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อม คว้าโอกาสไว้ให้อยู่มือ ตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นไปจะมีโอกาสดีๆ มีโชคใหญ่ทางการงานวิ่งเข้ามาหาคุณ ซึ่งถ้าคุณคว้าโอกาสไว้ได้ ก็แทบจะพลิกฟื้นกลับมากันได้เลยทีเดียวละค่ะ เจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจ คนค้าขายอาจจะได้งานใหญ่ โครงการใหญ่มาไว้ในมือ คนทำงานองค์กรก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ย้ายตำแหน่ง ได้โปรเจกต์ใหญ่มาทำ คนที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือกำลังหางานใหม่อยู่ ก็อาจจะได้งานที่ให้ผลตอบแทนที่ดี ช่วงเมษาพฤษภานี้เป็นช่วงที่การงานของคุณจะมีความยาก มีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าปัญหาเก่าที่คุณพักเอาไว้ ปัญหาเฉพาะหน้าหรือปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรม แต่ก็ปัญหาทั้งหลายเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่จะนำพาความก้าวหน้าและโอกาสทางการงานมาให้กับคุณ ขอแค่คุณแก้ได้ก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีตามมา แต่ในขณะเดียวกันช่วงเมษาพฤษภาก็เป็นช่วงที่จะมีความผันผวนทางการเงินค่อนข้างมาก เรียกว่ารายจ่ายนี่ยุบยับทีเดียว ทั้งงานราษฎร์งานหลวงก็มีหมด ทั้งรายจ่ายจากการลงทุน และรายจ่ายจากการดูแลคนใกล้ชิด ดังนั้นในเรื่องของการเงินก็ต้องขอให้ระมัดระวังรอบคอบกันให้มากด้วย ราหูเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงและความเปลี่ยนแปลง เมื่อจรเข้ามาสู่ภพกัมมะก็จะพาความโลภความหลงเข้ามาด้วย แถมรอบนี้ยังมีดาวมฤตยูมาเพิ่มกำลังความแรงขึ้นไปอีก ส่งผลให้ถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือความต้องการแล้ว คนราศีกรกฎอาจจะตัดสินใจด้วยความหุนหัน ขาดการชั่งน้ำหนักผลได้ผลเสีย ถ้าคุณไม่คอยเช็คความต้องการของตัวเองให้ดี แล้วเผลอปล่อยให้ความโลภนำทาง ก็อาจจะเกิดความเสียหายตามมาได้ จากที่จะได้งานใหญ่ ก็อาจจะมีเรื่องใหญ่เข้ามาแทนได้ ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความใจอ่อน ระวังการเงินรั่วไหลเพราะเพศตรงข้าม จะเชื่อใครจะช่วยใคร ขอให้เช็คเบื้องลึกเบื้องหลังกันให้ดีก่อน จะช่วยลดโอกาสเสียทรัพย์โดยใช่เหตุให้กับคุณได้ ก็ขอให้ระวังคนมาหลอกใช้ความใจดีใจอ่อนของคุณด้วย ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยก็ขอให้ระวังปัญหาจากความยึดมั่นถือมั่น หรือความมั่นใจที่มากจนเกินไป แล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้ด้วย เป็นช่วงที่ความหัวร้อน หรือการพูดผิดจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้เลยนะคะ จากราบรื่นกลายเป็นมีเรื่องมีราวตามมาได้ ดังนั้นช่วงเมษาพฤษภานี้ก็ขอให้มีสติทำใจร่มๆ เลือกใช้คำพูดที่ถูกกาลเทศะ ถูกหูถูกอัธยาศัยคนฟัง งดเว้นการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งต่อหน้าและในโซเชียลมีเดีย ก็จะช่วยให้ชีวิตสงบสุขราบรื่นขึ้นได้ค่ะ ถ้าอยากจะได้รับประโยชน์จากราหูในภพกัมมะให้เต็มที่ ก็ต้องใช้สติ คุณธรรม และศีลธรรมควบคู่ไปด้วยนะคะ จะเรียกว่าเป็นระบบ Check and Balance ก็ได้ ถ้าทำได้ตามนี้ก็รอรับงานใหญ่ได้เลยค่ะ ความโชคดีของคุณในรอบนี้ก็คือการที่มีดาวเสาร์ ดาวคู่มิตรของราหูอยู่ในภพปัตตนิ มาช่วยลดความแรงของราหู และดาวมฤตยูลง ความเชื่องช้าของดาวเสาร์ก็จะคอยดึงราหูไว้ ลดความใจเร็วด่วนได้ ลดการตัดสินใจแบบฉุกละหุกกระทันหันได้ ส่งผลให้คนราศีกรกฎคิดด้วยความรอบคอบมากขึ้น ซึ่งก็เป็นผลดีในภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์โลกแบบนี้ นอกจากนี้คนราศีกรกฎก็ยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยก็คือดาวพฤหัสที่จะจรเข้าสู่ภพสุภะในวันที่ แปด เมษายน ที่มาช่วยส่งเสริมในด้านปัญญาความคิดและในด้านผู้อุปถัมภ์ ทำให้ตลอดปี หกห้า นี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร มีความยากมีความท้าทายอะไร ก็จะมีตัวช่วยมีทางออกดีๆให้กับคุณอยู่เสมอ ทำให้มีกัลยาณมิตรที่ดี มีญาติมิตรคนใกล้ชิดคนรอบตัว มาคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ดังนั้นสิ่งสำคัญสำหรับคนราศีกรกฎในปี หกห้า นี้ ก็คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ปรับตัวให้เท่าทันสถานการณ์ และทำยังไงถึงจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้มากที่สุด ปี หกห้า นี้เป็นปีที่ดีสำหรับคนราศีกรกฎนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปีที่ง่ายเลย คนราศีกรกฎเป็นคนเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้ว ขอแค่คุณสู้ไม่ถอย ลุยให้เต็มที่ ใช้เหตุผลให้มาก ใช้อารมณ์ให้น้อย รอบคอบในทุกเรื่องราวทุกการกระทำ ไม่ไหลไปตามแรงยั่วยุของสิ่งแวดล้อม กิเลสและความโลภ ชีวิตก็จะราบรื่น สงบสุข มีความสุขสมหวังในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ ขอแค่คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคง สิ่งที่คิดสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้ก็จะเป็นจริงได้ทั้งหมดค่ะ ขอให้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง ปลอดโรคปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ